อ่าเหี้ยดูคลิปนี้ให้จบเพราะกูอัดคลิปนี้เป็นรอบที่สามเพราะว่าแม่งมันคลิปมันหายอะไรกูไม่รู้ แต่กูปรับเช้าแบบ What the fuck เออให้ดีขึ้นหน่อยวันนี้ผมจะมาแจก mod ก็คือ อ่าโอเคกูจะพูดไวๆแล้วกูจะมาแจก mod แปลงร่างโอเคดูให้จบก่อนที่มึงจะไม่รู้เรื่องชี้อะไรเลยแล้วจะมาบ่นกูว่าทำไมทำนู่นทำนี่ไม่ได้มึงดูให้จบไปสัตว์ วิธีการแปลงร่างคือมึงต้องกดย่อกระโดด แล้วกดเลิกกดย่อแล้วก็อ่ะ อ่ะมันมีตัวนึงที่มึงอ่าเป็น mod แปลงร่างอ่ะโอเค โอเคเข้าใจนะผมจะ แปลงร่างอยู่สักตัวนึงแล้วกันเอาเป็นตัวอะไรดี อ่า อืม เมื่อกี้อุ้ยเมื่อกี้ผ่าน เสียดายเสียดายไปหนึ่ง กดไวเกินไปหนึ่ง อ่าอะไรวะ ไหนวะ ต้องค่อยกดละเดี๋ยวพลาด ไม่ใช่เออเนี่ยเห็นไหม เวลาคุณแปลงร่างปุ๊บเนี่ยคุณเป็นมันปุ๊บเนี่ยเห็นไหม คุณอย่าขยับอะไรทั้งนั้น เข้าใจนะอย่าขยับ ไม่ได้กดเดินห้ามกดย่อแบบเลิกกดย่อห้ามกดกระโดดห้ามโอเคนะ ถ้าคุณแบบ มันมันใช้ได้แค่ skill ตรงนี้มัน ว่าไงอะ เอายังไงต้องพูดยังไงดีมัน มัน ไรประโยชน์ มันมีดีแค่นั้นแหละแบบเอาตัวลอยขึ้นแล้วก็ มันเอาดีแค่ทำแค่ monster ลอยขึ้นมันไม่มีอะไรดีละเออไอตัวเนี้ย รอกัน โอเคมันก็มีดีอยู่บ้างโอเคแต่ว่าถ้าคุณขยับหรืออะไรเนี่ยมันแบบอ่ะครับอ่ะกระโดดหนึ่งที อืม เนี่ย อ่ะมันมีตัวนึงที่ใช้แบบอ่ะคุณอาจจะมีคนงง นั่นคือตัวนี้ เคยพามาอีก Enderman ไปเลย ไฮ Enderman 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 Ender มวยหัวแมน โอเค แปลงร่าง โอเคมึงอาจจะเห็นในลูกแก้วลูกกระตา โอเคมึงอาจจะใช้ไม่ได้แบบเวลากดค้าง ไปกดเว็บกดให้ตายแบบ ยังไงเขาก็ไม่กลับมาเอ้ยไม่ใช่กดให้ตายยังไงมึงก็ไม่สามารถวาร์ปได้มึงต้องกดกับพื้น เห็นไหมกดกับพื้นปุ๊บ วาร์ปได้ แต่กดกษัตริย์วาร์ปไม่ได้ เห็นไหมมึงวาร์ปได้ แต่กับ monster มึงวาร์ปไม่ได้เข้าใจนะ ไหมเห็นไหม ตัวต่อมา ที่กูจะ ที่มึงต้องงงที่มันจะมี skill ที่มึงโคตรเจ๋ง เดี๋ยววะไปเลย อ่า อ่า นี่วิลเลเจอร์ จะแปลงไปให้ดูมึงเห็นไหม มึงกดย่อปุ๊บมึงสามารถ trade ของกับตัวเองได้ เห็นไหม มึง trade ของกับตัวเองได้มึงไม่ต้องไป trade ที่อื่นไกล มึง trade ของกับตัวเองได้เลย เอาฟางข้าวมาสัก นิดนึงนะมา trade หน่อยอะ trade trade กู trade โชว์เลยไม่ trade ได้เนี่ยอะ What the fuck <laughs> มันปัดกูหรือเปล่ามันเป็นแครอทอะไอ้มันล่อมาแล้วกันนะเพราะว่าทุกตัวมันมีมันจะ รับเอ็มเราหมดไม่เว้นแม้ตัวเดียว โอเค ใช่ไหม มึงซื้อของกับตัวเองได้อะมึงจะรู้สึกยังไงคือ เนี่ย มึง ซื้อของกับตัวเองได้นะ คุกกี้ก็ซื้อได้ไหมได้ คุกกี้ก็ซื้อได้เออ มา เอาเป็นว่าก็มีแค่นี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับไปหยอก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 จะมีมากกว่านี้นิดนึง เก็บไปก่อน โอเคเดี๋ยวแปลงร่างไปอีกสักตัวหนึ่งกันค่อยปิดคลิป อ่ะโอเคตัวตัวตัวที่เราจะแปลงร่างไปคือตัวอะไรดี อ่ะ คือตัวที่มันน่ารำคาญน่ารำคาญหน่อย ที่อยู่ในนรกน่ารำคาญที่สุดอ่ะเออ มึงน่าจะรู้แล้วใช่ไหม ใช่กูก็รู้แล้ว เป็นตัวที่น่ารำคาญสุดในนรกแล้วกูก็เลยมันละเอาใหม่ ไอ้ พูดพูดเปิดตัวให้มึงอย่างดีมึงก็หายมึงหนีกูเลย มึงจะหนีกูไปไหนแก เชี่ยม่วงตกใส่ขากู เน่าเลยแอะเหม็น โอ้ อิว เชี่ยม่วงตก อิว กูไม่ได้พูดเล่นเรื่องม่วงเน่าตกใส่ขากูแล้วเนี่ย เชี่ย มา แก๊สวิธีการแปลแล้วก็เหมือนเดิมเลยกดย่อกระโดด ในเชี่ยมึงถ้าเป็นแก๊สเมื่อไหร่มึงจะคูดสะใจ ดู ดู ไม่สะใจบ้างเหรอ ใครไม่สะใจ มึงบอกมา แต่มึงกับภูเขาเผากระท่อมมาให้เรียบอะ แม่งกูคิดสภาพเอ้ยแบบ ฮี กุย โอเคนะก็ประมาณนี้สำหรับ คลิปนี้ก็ใครชอบใจชอบนู่นนี่นั่นก็กดไลค์กดติดตามให้กูด้วยนะไอ้สัสแบบงงตรงไหนหรืออะไรยังไงหรืออยากกูเล่นเกมอะไร บอกมาเพราะว่า อ่าโอเคแปลว่ามึงอยากทำอยากให้กูทำหาอะไรมึงบอกกูมาแต่กูไม่เล่นเกมอื่นยกเว้น Minecraft กับ อาร์ วี สองเกมนี้มึงอยากให้กูเล่นเกมไหนมึงบอกมาเพราะยังไงกูเล่นทั้งสองเกมอยู่แล้ว เข้าใจนะไอ้สัตว์โอเคขอบคุณครับที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ